ยะตีมทีวี สถานีปลุกศรัทธา
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين ورتل القرآن ترتيلا صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ตัจวีด สาสตร์แห่งการอ่านอัลกุรอานได้มีโอกาสมามุซากะเราะห์ทบทวนบทเรียนเกี่ยวเรื่องการใช้สระ ฟารอียะห์หรือสระกระจาย ได้แก่สระสุกูลซึ่งเป็นสระสุดท้ายของภาษาอาหรับนะครับท่านพี่น้องครับ สระสุกูลนั้นมีทั้งหมดสิบเอ็ดรูปแบบ นะครับ ในรูปแบบที่เก้าตกอยู่ในรูปแบบของมัดอาริดอิสุกูล จะเป็นฮุกกลม มัดอาริดอิสุกูลได้นั้นท่านพี่น้องต้องหาอักษรมัดก่อนนะครับ อักษรมัดมีสามอักษร อลิฟ วาวยา ก่อนจากอลิฟมีสระฟัตฮะเช่นฮา ก่อนจากยามีสระกัสเราะห์ยามีสุกูลเช่นฮีก่อนจากวาวมีสระดอมมะวาวสุกูลเช่นนู ตัวอย่างนูฮีฮา นะครับแล้วก็อ่านได้เพียงสองฮารอกะห์เท่านั้น จะมาเป็นมัดอะลิฟสุกูลได้เช่นอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนนะครับมีนยาเป็นอักษรมัดก่อนยามีสระกัสเราะห์เมื่อขณะที่อ่านหยุดอินดัลวักฟินูนนั้นต้องมีสระสุกูลพร้อมกับตัวยานะครับนี่สุกูลในตกอยู่ในรูปแบบของ มัดอาริฟสุกูล นะครับ วะยัมนะอูนัลมาอูน วาเป็นอักษรมัดเพราะว่ามีสระสุกูลก่อนว่ามีสระดอมมะเมื่อขณะอ่านหยุดอินดัลวักฟิให้นูนตายพร้อมกับวาวเขาเรียกว่าสุกูลนี้ตกอยู่ในรูปแบบของมัดอาริฟสุกูล มินัลจินนะติวันนัสอลิฟเป็นอักษรมัดก่อนจะอลิฟมีสระฟัตฮะ นะครับอลิฟตัวนี้จริงๆแล้วมันตายนะครับมีสระสุกูลแต่เรามองไม่เห็น แล้วก็อักษรซีนนะครับที่มีสระกัสเราะห์เมื่อขณะอ่านจุดต้องให้มันตายไปด้วยนะครับเป็นมัดอาริฟสุกูลอ่านได้ตั้งแต่สองถึงหกนะครับท่านพี่น้องครับ สระสุกูลตกอยู่ใน มัตตอบีอี นะครับ คำว่ามัตตอบีอี หรือมัดอัสลีก็ต้องหาอักษรมัดอาลิฟวาวยาก่อนจะอาลิฟมีสระฟัตฮะ ก่อนจะยามีสระกัสเราะห์ก่อนจะวามีสระดอมมะเช่นนูฮีฮานะครับแล้วก็อ่านได้เพียงสองฮารอกะห์เท่านั้นเกี่ยวกับเรื่องมัตตอบีอี สระสุกูล นะครับรูปแบบที่สิบเอ็ดนะครับรูปแบบสุดท้ายตกอยู่ในรูปแบบของ มัดลีนนะครับ ท่านพี่น้องครับ คำว่ามัดลีน ต้องหาอักษรลีนก่อนต้องหาอักษรให้พบก่อนอักษรลีนมีสองอักษร วาวที่มีเครื่องหมายสุกูลก่อนวาวมีสระฟัตฮะเช่นคาฟุน ยามีสระสุกูลก่อนยามีสระฟัตฮะเช่นไบตุน ท่านพี่น้องครับ อักษรลีน ที่ที่จะเป็นมัดลีนนั้นต้องมีอักษรลีนก่อน มันต่างกันตรงที่ว่า ถ้าอ่านต่อเชื่อมประโยคอินดัลวัสลี ท่านพี่น้องครับเขาเรียกว่าอักษรลีนไม่เรียกว่ามัดลีน เช่นลีอีลาฟิกุรอยชินอีลาฟิฮิมนี่เขาเรียกว่า กุรอยชินรอยตัวนี้ยาเป็นอักษรลีนก่อนยามีสระฟัตฮะนะครับท่านพี่น้องครับเขาเรียกอักษรลีน อ่านลักษณะแบบนุ่มนวลความยาวสองหะรอกะ ถ้าอ่านหยุดอินดัลวักฟีเขาเรียกว่ามัดลีน ลีอีลาฟิกุรอยชนะครับ ความยาวสอง ถึงหก นะครับทั้งนี้แหละทั้งนั้นต่างกันตรงที่ว่าอินดัลวัสลีอ่านเชื่อมประโยค หรืออินดัลวักฟีอ่านหยุดนะครับท่านพี่น้องครับ นี่ ความเป็นมาเกี่ยวกับการใช้อักษรลีน หรือมัดลีนนะครับท่านพี่น้องครับ อัลฮัมดุลิลละห์ ท่านพี่น้องก็คงจะแยกแยะได้แล้วนะครับว่า อักษรภาษาอาหรับทั้งหมดมีอยู่ยี่สิบเก้าอักษรตั้งแต่อาลิฟถึงยาโดยนับอาลิฟกับฮัมซะห์แยกออกจากกันนะครับอาลิฟหนึ่งฮัมซะห์สอง แล้วก็สระทั้งหมดมีอยู่สิบเอ็ดสระ นะครับเป็นสระหลักสามสระฟัตฮะห์กัสเราะห์ดอมมะห์หรืออัสลียะห์เป็นสระกระจายฟารอียะห์แปดสระ นะครับฟัตฮะไตกัสเราะไตดอมมะไตมัดฟัตฮะห์มัดกัสเราะห์มัดดอมมะห์ แล้วก็สุกชัดดะห์และก็สุกูลนะครับท่านพี่น้องครับ หวังว่าท่านพี่น้องคงได้รับความกระจ่างได้รับความเข้าใจไม่มากก็น้อยอินชาอัลลอฮ์ นะครับแล้วก็ต่อจากนี้ไปก็จะพูดถึงเรื่อง อะห์กาม กฎเกณฑ์ต่างๆที่มีอยู่ในอัลกุรอานว่าเป็นกฎอะไรบ้าง ผมว่าอัลฮัมดุลิลละห์ ท่านพี่น้องนะครับอ่านกุรอานถูกต้องแล้ว แต่ในความถูกต้องนั้น เราก็ต้องรู้ด้วยนะครับว่า มันเป็นฮุกกลมอะไรเป็นกฎอะไร เพราะว่าการเรียนวิชาตัจวีดนั้นเป็นฟารดูเป็นฟารดูกิฟายะห์ ส่วนภาคปฏิบัตินั้นเป็นฟารดูไอนะครับจำเป็นเป็นรายบุคคล ถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้เกี่ยวกับอะห์กามต่างๆกฎเกณฑ์ต่างๆถือว่าการอ่านอัลกุรอานนั้นใช้ได้ไหมใช้ได้ แต่เราให้มีอรรถรส หรือมีรสชาติ หรือมีความอยากที่จะอ่านอัลกุรอานมากยิ่งยิ่งขึ้น เราก็ต้องเรียนอะห์กาม กฎเกณฑ์ของ หลักการอ่านอัลกุรอานนะครับเราก็ได้ว่ามาแล้วผมก็ได้นำเสนอมาแล้วเกี่ยวกับเรื่อง อักษรของภาษาอาหรับทั้งยี่สิบเก้าอักษรแล้วก็สระสิบเอ็ดสระของภาษาอาหรับแยกแยะมาแล้วว่าชัดดะแบ่งออกเป็นสี่ สุกูลนั้นมีอยู่สิบเอ็ดรูปแบบ ครับท่านพี่น้องครับ หวังว่าท่านพี่น้องคงพร้อมนะครับที่จะรับเกี่ยวกับเรื่องอะห์กามต่างๆ ผมว่าอะห์กามต่างๆที่นำเสนอเนี่ยที่ผมนำเสนอเนี่ยท่านพี่น้องก็ทราบแล้ว แต่ว่าเรามาจำแนก มาอธิบายมาแยก หรือว่ามาทบทวนมุซากะเราะห์ความทรงจำอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะถือว่า ผมมาสอนท่าน คิดว่าเรามามุซากะเราะห์มาทบทวนความทรงจำซึ่งกันและกันนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ พูดถึงเรื่อง ลาม กอมอริยะห์และลามชัมชียะห์ นะครับ ท่านพี่น้องครับ อักษรภาษาอาหรับทั้งหมด ยี่สิบ แปดอักษรเอาเรานับยี่สิบแปดเอาเกี่ยวกับเรื่องฮัมซะห์กับอาลิฟเอานับตัวเดียวกัน ก็แบ่งออกเป็นสิบสี่จะได้ตรงตัวพอดีนะครับตรงพอดีเลยลงตัวพอดี เป็นอักษรของลามกอมริยะห์กี่อักษรครึ่งหนึ่งสิบสี่อักษร และเป็นอักษรของลามชัมชียะห์อีกครึ่งหนึ่งคือสิบสี่อักษรนับเป็นยี่สิบแปดโดยอาลิฟกับฮัมซะห์เอานับเป็นหนึ่งเดียวจะได้จดจำง่ายนะครับท่านพี่น้องครับ ลามกอมริยะห์คืออะไร นะครับ ลามกอมริยะห์คือลามที่มีเครื่องหมายสุกูล นะครับท่านพี่น้องครับผมจะพูดแบบแบบสากลนะครับการใช้สระ ฟัตฮะกัสเราะห์ดอมมะฟัตฮะไตกัสเราะไตดอมมะไต นะครับหมัดฟัตฮะหมัดกัสเราะห์หมัดดอมมะชัดดะสุกูลผมจะพูดแบบสากลแล้วนะครับ ลามกอมริยะห์คืออักษรลามที่มีเครื่องหมายสุกูล จะต้องมีอักษรอาลิฟอยู่ข้างหน้าลามสุกูลเสมอไป ที่จะเป็นลามสุกูลได้ต้องมีอาลิฟอยู่ก่อนนะครับท่านพี่น้อง และจะต้องตกอยู่ในคำอิเซมคำนามเท่านั้น เพราะลามในอัลกุรอานนั้น มีอยู่หลายรูปแบบในรูปแบบของอิเซม ในรูปแบบของฟิอีล ฟีลจะแบ่งออกเป็นฟีลมาดีกิริยาอดีต มุฎอระกิริยาปัจจุบัน อามัดกิริยาอนาคต นะครับหรือฮุรุฟรูปคำบุพบทเช่นกุลฮัล เนี่ยเช่นฮัลบัล นี่ลามพวกนี้เขาไม่เรียกว่าลามกอมริยะ แต่ว่าเมื่อเปล่งเสียงออกมานั้นต้องเป็นเสียงเดียวกันเพราะลามที่มีเครื่องหมายสุกูล นะครับแล้วก็มีฐานเกิดเดียวกันเสียงที่เปล่งออกมาต้องเป็นเสียงเดียวกัน ถึงแม้ว่าไม่ใช่ลามกอมริยะก็ตาม นะครับจะเป็นลามเช่นลามตายพบนูนอย่างเงี้ยเช่นยาอัลนายาอัลนาลามตายพบนูนนะครับนี่อยู่คำนิกิริอะไรคำอิสคำฟีอินมาดี นะครับถ้าหากว่าท่านไม่ระวังแล้วมันจะไม่เป็นยาอัลนามันเป็นยาอันนา นะครับเปลี่ยนจากอิซฮาร์มุตลัก ไปเป็นอิดกอมนั่นถือว่าไม่ถูกต้องนะครับ ต้องแยกแยะให้ดีนะครับท่านพี่น้องครับ อักษรที่ตกหลังจากลามกอมริยะ อักษรที่ตกหลังจากลามกอมริยะมีสิบสี่อักษรครับท่านพี่น้องครับเนื่องจากเวลาของเราหมดแล้วนะครับอินชาอัลลอฮ์วะบิลลาฮิตอฟิกอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان.